ส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงการทำงานของสมอง หลายคนในที่นี้ก็คงจะนึกถึงน้ำมันปลา เลซิติน วิตามินบี จิงโกะหรือว่าแป๊ะก๊วย แต่หลายคนในที่นี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่สามารถบำรุงการทำงานของสมองได้ สมุนไพรตัวนั้นมีชื่อว่าพรมมิ พรมมิหรือ brahmi ทางอายุรเวทอินเดียใช้ช่วยเพิ่มความจำบำรุงสมอง แต่สำหรับไทยเราพรมมิก็จะเป็นองค์ประกอบของยาเขียวประทานพิษ ซึ่งมีสรรพคุณลดไข้ สำหรับสารสำคัญออกฤทธิ์ในพรมมิก็คือบาโคไซเอแล้วก็บาโคไซบีสำหรับประโยชน์ของพรมมิมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของพรมมิก็จะได้แก่ช่วยเพิ่มความจำการเรียนรู้ ช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคสมองเสื่อม ช่วยลดสาเหตุของการเกิดโรคพาร์กินสัน รวมทั้งต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเชื่อกันว่าอนุมูลอิสระทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยเราจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ก็จะได้แก่กลูตาไทโอน วิตามินซี วิตามินอ e, รวมทั้งวิตามิน A ซึ่งบาโคไซเอในพรมมิเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับของสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ รวมทั้งเพิ่มระดับของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ช่วยขจัดอนุมูลอิสระอย่างเช่น กลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดส กลูตาไทโอนรีดักเทส รวมทั้งซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส รวมทั้งเอนไซม์คาตาเลส รวมทั้งพรมมิเนี่ยจะช่วยลดขบวนการอักเสบ ซึ่งเชื่อกันว่าภาวะสมองเสื่อมทฤษฎีหนึ่งเกิดจากขบวนการอักเสบ แล้วผลข้างเคียงจากพรมมิมีไหม คำตอบก็คือมีแต่ไม่รุนแรง เช่น ระคายเคืองทางเดินอาหารรวมทั้งคลื่นไส้ จะเห็นว่าเรามีสมุนไพรมากมายที่มีประโยชน์ หากรู้จักศึกษาเป็นอย่างดีและนำมาใช้ คลิปใหม่ๆจะเผยแพร่ทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปใหม่ๆ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ